หลังจากที่เราปั้นลูกชิ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยให้มันอยู่ในน้ำ เนื้อมันเด้งมันเหนียวนะคะ ก็เล็กๆพอดีกินไหม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะลองทำ วันนี้จะพาทำลูกชิ้นนะคะ อันนี้คือลูกชิ้นเนื้อผสมนะคะ ผสมหมูกับหมูกับเนื้ออย่างละครึ่งนะคะ เราจะเอาแช่แข็งนะคะ แล้วก็แช่แข็งให้มันเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอามาหั่น คือให้มันละลายน้ำแข็งออกนิดนึง เพื่อให้มันหั่นง่ายนะคะ จะได้ใบมีดจะได้ไม่หักนะคะ คือเราหั่นให้มัน ให้มันปั่นง่ายหั่นเล็กๆอย่างนี้นะคะ อันนี้โลนึงนะคะ สูตรนี้จะจะลองปั่นแล้วค่อยเอามานวดกับเครื่องปรุงเอานะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นกันนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ โดยใส่เครื่องปั่นอันนี้นะคะ จะปั่นอย่างละครึ่งโลนะคะ ห้าร้อยกรัมก่อน แล้วก็จะเตรียมน้ำเย็นไว้ น้ำประมาณสองร้อยกรัมนะคะ ไว้ปั่น ช่วยปั่นเพื่อให้มันปั่นง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้ามันแห้งไปมันจะหมุนไม่ค่อยไปนะคะ เราก็จะปั่นมาให้ละเอียดประมาณนี้นะคะ ยิ่งละเอียดยิ่งดีนะคะ ละเอียดจนเป็นครีมไปเลยนะคะ แล้วก็จะออกพักไว้ เราจะปั่นอีกครึ่งที่เหลือนะคะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นใหญ่ๆ สามารถปั่นทั้งโลก็ได้เหมือนกันนะคะ ประหยัดเวลา ทีนี้เครื่องมันเล็กเราต้องปั่นทีละครึ่ง นี่คือลูกชิ้นโฮมเมดนะคะ ที่ ทำกินบ่อยนะคะ ส่วนมากไม่ค่อยซื้อ ส่วนมากจะทำกินเอง เพราะว่า ซื้อเขาแล้วมันได้น้อยนะคะ ค่อนข้างจะแพงถ้าซื้อสำเร็จ ตอนนี้หมูเราก็ละเอียดแล้วนะคะ ละเอียดจนเป็นครีมเลยนะคะปั่นเวลาทำลูกชิ้นออกมาลูกชิ้นจะได้เนียนๆนะคะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงเครื่องปรุงใส่ถ้วยนะคะ ดิฉันจะเตรียมน้ำ หนึ่งร้อยกรัมนะคะเพื่อ เพื่อละลายแป้งนะคะแป้งจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนเวลาเราเอาลงเราละลายแป้งดีกว่านะคะ จะใส่แป้ง แป้งมัน แป้งมันสองช้อนโต๊ะแป้งข้าวเจ้าเอ้ยไม่ใช่แป้งข้าวโพดสองช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ สองช้อนโต๊ะพูนๆรวมเป็นสี่ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ เกลือนี่จะใส่ หนึ่งช้อนโต๊ะเกือบเต็ม แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ชูรสนี่กะเอานะคะ ชูรสนี่กะเอาไม่ตวง พริกไทยนี่เราจะใส่ในเอ่อ ใส่ในเนื้อหมูเลยนะคะ ส่วนผงฟูเราจะ ใช้สองช้อนชานะคะผงฟู ผงฟูสองช้อนชา พริกไทยนี่เราจะใส่ ลงไปในเนื้อเลยนะคะ โรยไปเลยนะคะไม่ต้องกะ แล้วก็จะใส่อ่า กระเทียมเจียวนะคะใส่ไปเลยนะคะเอากลิ่นหอมนะคะบางคนก็ใส่กระเทียมสดแต่กระเทียมสดทำให้กลิ่นมันฉุน เอากระเทียมเจียวใส่เพื่อความหอมนะคะ เมื่อกี้ใส่เกลือนะทีนี้จะใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเกือบเต็มนะคะประมาณนี้ สามารถใส่ซอสได้นะคะ เราจะคนให้แป้งละลายก่อนนะคะ ทำอย่างนี้มันจะเข้าเนื้อกันนะคะเข้าเนื้อเข้าซอสแป้งก็ละลายไม่จะเป็นก้อน ทีนี้พอเราได้เครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ มาขยำ ผงฟูกำลังทำงานใช่ไหม เราจะนวดเอานะคะ เนื้อนี่ถ้ามันเย็นเวลาเราปั่นมันจะเหนียวนะคะมันจะเหนียวดี เราจะนวดจนมันเข้ากันดีนะคะจากนั้นเราก็จะเอาไป เข้าช่องแข็ง เพราะว่า ถ้าหมูเย็น เราเอาไปต้มปั่นเอ้ยต้มต้มสุกนี่ถ้ามันเย็นๆมันจะเหนียวมันจะเด้ง เราจะนวดไปจน จนมันเข้ากันดีนะคะ นวดแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำซอส การนวดหมูหรือเนื้อนะคะ คล้ายๆกับหมูเด้งยิ่งนวดนานมันยิ่งเหนียวเด้งนะคะเหมือนกับที่เราทำแหนม เราขยำเรานวดนานยิ่งเหนียวยิ่งเด้งคล้ายๆกันนะคะ ประมาณนี้ก็เริ่มเหนียวแล้ว ถ้าปั่นละเอียดจะทำให้ลูกชิ้นเนียนนะคะข้างในมันจะเป็นเนียนๆ เหมือนเขาทำขายเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วพอแล้วประมาณนี้พอแล้วเหนียวแล้ว เอาเข้าตู้เย็นไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยนำมาปั้นต้มนะคะหลังจากครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็จะ เอาหม้อตั้งไฟหม้อใส่น้ำตั้งไฟนะคะให้ร้อน ไม่ให้เดือดนะคะให้ร้อนเฉยๆ ร้อน แบบเอามือจุ่มได้นะคะ ถ้าร้อนเกินเราลดไฟลง อันนี้มือล้างแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาปั้น จะทำแบบก้อนเล็กๆนะคะพอดีกินพอดีคำ เดี๋ยวเอาน้ำมันทามือก่อน น้ำมันทาตรงนี้ก่อน ชอบก้อนใหญ่ก็ทำก้อนใหญ่นะคะชอบก้อนเล็กก็ พอดีคำดีแล้วค่ะพอดีคำมันจะกินง่ายอย่างนี้นะใส่ก๋วยเตี๋ยว สูตรนี้ทำออกมาจะได้ประมาณหนึ่งโลครึ่งนะคะ สำหรับคนที่เขาทำขายเขาอาจจะใส่แป้งเยอะนะคะเพื่อให้ได้กำไรนะคะ แต่อันนี้เราทำกินเอง ประมาณสี่ช้อนโต๊ะก็จะพอดีเลยนะคะแต่ถ้าใครชอบใส่แป้งเยอะๆก็สามารถเอาแป้งลงอีก ประมาณห้าหกช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ แต่ขนาดนี้ก็พอดีแล้วนะคะทำกินเอง หลังจากที่เราปั้นลูกชิ้นเสร็จแล้วนะคะเราก็จะปล่อยให้มันอยู่ในน้ำ ให้มันอยู่ในน้ำร้อนนะคะอย่าเดือด เราจะ กดมันลงตรงที่มันสีแดงๆนี่ค่ะ พอสีแดงๆหายไปเราก็จะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบ สามนาทีนะคะ ทิ้งไว้ในน้ำร้อนนะคะไม่ใช่น้ำเดือดน้ำร้อน ตรงไหนแดงๆเรากดมันลง อย่าอย่าให้เดือดนะคะ คอยคอยดูหม้อนะคะอย่าอย่าทิ้งหม้อนะคะเพราะว่าบางทีไฟอ่อนเวลา ลูกชิ้นมันเยอะแล้วมันแออัดความร้อนมันจะเพิ่มขึ้นแล้วมันจะเดือดไฟอ่อนก็ยังเดือดนะคะเคยเคยทำครั้งหนึ่งเดือดแล้วลูกชิ้นแตกเลยค่ะ ลูกชิ้นแตกเพราะว่าลูกชิ้นมันแน่น เราคอยยืนคุมนะคะ เราก็จะตั้งเวลาไว้เลยนะคะสิบสองนาที เต็มหม้อเลยหนึ่งกิโล เห็นไหมคะถ้าเราปั่นเนียนๆแล้วลูกชิ้นมันก็จะเนียนมันจะไม่เป็นขรุขระมันจะเรียบอย่างนี้นะ ความเรียบความเนียนของลูกชิ้นก็จะสวย เหมือนเขาทำขายเลยนะคะ ตอนนี้ลูกชิ้นเราก็ ก็กำหนดเวลาแล้วเราจะตักออกนะคะ โดยการตักมาใส่น้ำเย็น เราเปิดน้ำเย็นไล่ไล่น้ำร้อนออกก่อนนะคะ ไหมนุ่มไหม นุ่มอยู่นะ ข้างในมันจะเนียนเห็นไหม มันจะไม่เป็นเม็ดถ้าถ้าไม่ละเอียดมันจะเป็นเม็ดเม็ดนะคะถ้าละเอียดจะมันจะเนียนอย่างนี้นะคะ นี่นะคะก็ เราจะเทน้ำออกพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ หลังจากนั้นเราก็เก็บเข้าช่องแข็ง เอาไว้กินนานๆนะคะ เอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่อะไรก็ได้ใส่ใส่ก๋วยเตี๋ยวจะย่างจะอะไรก็ แล้วแต่สะดวกนะคะ สูตรนี้ทำไม่ยากนะคะ หลักสำคัญเลยนะคะสำหรับอ่า ที่จะทำให้หมูมันเด้งมันเหนียวคือ แช่เย็นแช่แข็งนะคะเอาเนื้อหมู หรือเนื้ออันนี้เป็นเนื้อผสมนะคะเอาไปแช่แข็งแบบให้มันแข็งๆเลยแล้วก็ ละลายเอาออกมาละลายให้มันปั่นได้แข็งมากๆเดี๋ยวใบมีดจะหักนะคะ จะทำให้เนื้อมันเด้งมันเหนียวนะคะ ก็เล็กๆพอดีกินไหม ใส่มาม่านะคะ ค่ะก็อย่าลืม ฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ให้เอ่อ ขอให้ดูจนจบคลิปแล้วค่อยกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็คอมเมนต์นะคะไม่งั้น subscribe หลุดหมดเลยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมอีกครั้งนะคะแล้วก็จะได้มี จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ ค่ะก็ ตอนนี้ของเราก็เสร็จแล้วเราออกมาสะเด็ดน้ำแล้วก็เราจะแพ็คใส่ถุงเข้าช่องแข็งไว้กินนะคะ ในนี้โลนึงทำออกมาได้ประมาณโลครึ่ง เยอะนะคะ แต่เราทำกินเองเราจะใส่ก๋วยเตี๋ยวอะไรเราสามารถใส่ได้เยอะๆตามที่เราชอบเลยนะคะ ก็อย่าลืมเอาไปลองทำกินนะคะเห็นไหมเนื้อเนียนๆเนื้อสวยนะคะเนื้อเนียนเหมือนเขาทำขายเลยนิ่มด้วยนะคะ นิ่มแล้วก็เด้ง ค่ะก็อย่าลืมเอาไปลองทำกินนะคะทำไม่ยากค่ะสูตรนี้ เคล็ดลับสำคัญคือเอาเนื้อเข้าช่องแข็งนะคะให้มันเป็นน้ำแข็งแล้วค่อยเอามาปั่นจะทำให้เนื้อมันเหนียวเด้งนะคะ สำคัญเลยนะคะส่วนประกอบอื่นๆเราอาจจะปรุงตามใจเราก็ได้นะคะชอบรสไหนจะใส่น้ำมันหอยก็ยังได้เลยนะคะ